สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบนี้เดี๋ยวเรามาฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ แบบฝึกชุดที่1 ant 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 แปลว่ามด cat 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 แปลว่าแมว rat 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 แปลว่าหนู mat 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 แปลว่าเสื่อ hat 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 แปลว่าหมวกมีปีก bag bat bat แปลว่าค้างคาว bag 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 แปลว่า กระเป๋า hen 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 แปลว่าแม่ไก่ pen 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 แปลว่าปากกา doll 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 แปลว่า ตุ๊กตา วันนี้เราท่องคำศัพท์กันไป 10 คำ เด็กๆกลับไปฝึกทบทวนได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ